สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
อือหือ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีของผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
ตุล
ตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมจนถึง สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ
อือหือ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณตุลบ้างคะ คุณจะมีโอกาสได้ตุนเงินตุนทองหรือเปล่า
อืม อืม
เดี๋ยวเรามาดูกัน หรือว่าได้ตุนอะไรใหญ่ๆหรือเปล่า
อ่า
เดี๋ยวเรามาดูกัน ริต้าจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ
แน่นอน บอกเลยว่าแน่นอนก็พิมพ์บอกแล้วไงว่าคุณตื่นจากฝันร้ายแล้วเดือนพฤศจิกาเนี่ยเพราะฉะนั้นธันวาเนี่ยนะ
ตัวตนเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
มาชนิดที่ว่าอยู่ในชีวิตจริงอยู่ในชีวิตจริงที่เปรียบเสมือนเราบอกเลยว่ามันมีความดีงามบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นรอแค่คุณเดินไปหยิบมันแค่นั้นมาเป็นสองไม้เท้าค่ะ
ค่ะ เออเออ
เดินไปหยิบมันให้ได้ค่ะคุณพยายามอย่าถดถอยอย่าท้อแท้อืม
ค่ะ
นะแล้วก็มากับห้าดาบค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องสนใจอะไรอืมไม่ต้องไปคิดมากอะไรที่มันเป็นขวากหนามหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างตอนนี้นะคว้าอะไรได้
อะไรที่มาฉุดรั้งดึงรั้งไว้
อ่า ไม่ต้องมองเพราะฉะนั้นตอนนี้อะไรที่อยู่ตรงหน้าคว้าอะไรได้ทำอะไรได้หรือได้อะไรมาจังหวะชีวิตตอนนี้เหมือนจะได้งานใหม่มาก็ทำไปก่อนได้อะไรมาก็เอาไปก่อนหรืออะไรไปก่อนมันจะต่อยอดคุณไปได้เองพยายามอย่าไปคิดว่าโอ้ไม่อะไม่ดีนู่นนี่นั่นเพราะอะไรรู้ไหมที่พิมพ์พูดแบบนี้มันจะดีแน่ๆเพราะว่าอะไรจังหวะปลายเดือนนะดาวอังคารเป็นเกษตรในเรือนการเงินอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันดีหมดทุกอย่างแล้วแต่สิ่งที่ได้มาคุณอย่าไปยึดติดว่าฉันจะนู่นจะนี่จะนั่นไม่ต้องยึดติดเอาไว้ก่อนแล้วค่อยว่ากัน
อืม อืม อ่า ค่ะ
นะมาดูการงานกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง
การงานเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ คุณค่ะ
เห็นไหมการงานคุณเป็นหนึ่งเหรียญค่ะ
เออเออ
ใหญ่มากอ่ะใหญ่มากคือใหญ่เบ้อเริ่มเลยหนึ่งเหรียญนี่มีความโชคดีมากแล้วมากับเดอะมูนค่ะ
ค่ะ
แต่คุณน่ะคิดมากเออคือวันนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นของการงานที่จังหวะเดือนพฤศจิกาธันวาเป็นจุดเริ่มต้นคุณเป็นจุดที่คุณเหมือนเพิ่งตื่นอ่ะ
ค่ะ ทำอะไรใหม่ๆไป
เหมือนคนเพิ่งตื่นอ่ะตื่นจากความฝันร้ายเนี่ยเพิ่งตื่นมางัวเงียแล้วก็ไปยึดติดกับฝันนู้นฝันนี้แล้วก็มีความรู้สึกจิตตกความรู้สึกแบบมันออกไปไม่ได้มันเดินต่อไม่ได้มันก็ไปคิดอยู่แต่ความฝันแล้วก็ไปมัวแต่แปลแต่ความฝันแล้วก็ไม่ดูชีวิตจริงว่ามันเป็นยังไง
อืม อืม อือฮึ อือฮึ คือตอนนี้มันเป็นช่วงใช้คำว่าฝันที่เป็นจริงค่ะ
อืม อืม
ไม่ใช่ฝันร้าย ใช้คำว่าฝันของคุณจะเป็นจริง
อืม
แต่ขอให้คุณตื่นก่อน
ใช่ตอนนี้
ตื่นก่อน
ตอนนี้เหมือนคุณอ่ะมึนๆงงๆอยู่เพราะนั้นมานั่งตั้งสติก่อนแล้วก็อะไรที่อยู่ตรงหน้าทำมันไปทำมันไปได้ไม่นานค่ะคุณเชื่อไหมว่าปลายเดือนเนี่ยนะดาวอังคารเดินเป็นเกษตรอยู่ในเรือนการเงินแล้วตัวคุณเดินไปทับอยู่ในเรือนพันธุ
อืม ค่ะ
ดาวประจำตัว ไปอยู่ในเรือนพันธุจุดแห่งความมั่นคงอืมจุดแห่งความมั่นคงเลยนะ
จุดมั่นคงมันจะเป็นเขาเรียกว่าอย่างนี้ค่ะมันจะมีตัวเราคู่เราแล้วก็บ้านของเราแล้วก็งานของเราตอนนี้คุณอยู่ในจุดที่สำคัญของชีวิตเลยคือโครงสร้างชีวิตของคุณอะ
อืม ใช่ อืม ใช่ค่ะ
ถ้ามันมั่นคงไม่พอเราจะต่อยอดเติบโตมั่นคงต่อไปข้างหน้าไม่ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้สำคัญที่สุด
อืม
ใจคุณสำคัญที่สุดตอนนี้ที่มีปัญหาคือใจ
ใช่แล้วเราจะบอกว่าตอนนี้ศุกร์เด่นศุกร์เด่นมาสองเดือนกว่าถึงสามเดือนแล้วตอนนี้ก็จะเด่นต่อไปอีกค่อนปีหน้ามันจะมีช่วงศุกร์ดับด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณต้องเหมือนเก็บแต้มแล้วหาอะไรให้ได้เยอะมากๆแล้วตอนที่ศุกร์ดับเราจะมาบอกกันว่าเฮ้ยตอนนี้ให้หยุดชะลอนี่ตอนนี้ลุกหน้าได้อย่างเดียวความโชคร้ายไม่มีแล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตัวคุณเองจะรับโอกาสหรือจะรับอะไรไหมแค่นั้น
อืม ค่ะ อ่า คือตอนนี้มันสำคัญไงมันเป็นจุดเขาเรียกว่าจุดหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต
อืม ค่ะ
ถ้าเรายังไม่ดำเนินการอะไรก็แล้วแต่หรือว่าเรายังอยู่เฉยๆเสียเวลา
นั่นน่ะสิคุณอ้อย
เพราะตอนนี้ดาวดีๆอ่ะมาช่วยคุณเยอะมากนะแล้วมาช่วยตรงไหนช่วยตรงที่เป็นรากฐานของคุณนะ
อืม ใช่ไง
โครงสร้างหลักของคุณเลยเพราะฉะนั้นกรุณาเถอะค่ะ
อืม แต่เขายึดติดนะเขายึดติดนะคุณอ้อยเพราะว่าอะไรรู้ไหมดาวดาวเนี่ยนะดาวลาภะไปอยู่ในเรือนสาชะด้วยแสดงว่าคุณจะได้รับความโชคดีจากคนรอบข้างจากคนรอบข้างเลยนะแต่ในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณที่คิดมากเนี่ยเพราะตัวคุณเองอ่ะมันคุ้นชินกับการที่ต้องทำอะไรหรือทำอะไรคนเดียวแล้วมันโอเค
ทำอะไรสักอย่าง อืม อือฮึ อืม อืม
อ่า
คือจริงๆเนี่ยอยากจะมีคนช่วยแหละแต่ว่าเหมือนแบบไม่ไว้ใจรู้สึกเหมือนแบบว่ายังไงก็ไม่รู้ฉันเคยผิดหวังมาเคยมันไม่โอเคมาถ้าเกิดฉันให้โอกาสเขาเขาจะมาหลอกฉันหรือเปล่าอะไรโน่นนี่นั่น
อืม ไม่มีการโดนหลอกแล้วตอนนี้คุณต้องออกมาจากจุดนั้นให้ได้โดยการที่ทำตัวเองให้เข้มแข็งแล้วแข็งแรงถ้าคุณคิดว่าคุณด้อยอะไรให้คุณรีบเสริมเลยถ้าคุณคิดว่าฉันด้อยเรื่องนี้ฉันก็เสริมเรื่องนั้นฉันก็นู่นนี่นะคือตอนนี้มันเป็นจังหวะที่คุณต้องมานั่งคิดหรือเขาเรียกว่า
อือฮึ อืม
list รายการของคุณแล้วนะว่าฉันด้อยเรื่องอะไรฉันดีเรื่องอะไรฉันอะไรเรื่องอะไรเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวเสาร์เดินเป็นเกษตรอยู่ในเรือนพันธุแล้วเขาอยู่ถึงปีหกหกเพราะฉะนั้นจังหวะตอนนี้ถึงปีหกหก
ค่ะ มันดียาวๆไง
ถ้า ถ้าคุณทำตอนตรงนี้ไม่ได้เนี่ยมันเหมือนตัวช่วยหายไปหนึ่งละเออเหมือนทางด่วนมันโดนตัด
อืม คือความมั่นคงในชีวิตแทนที่มันจะมั่นคงแบบไปยาวๆมันก็กลายเป็นว่ากว่าเราจะถึงจุดนั้นได้มันใกล้
ออกไปท่อนหนึ่ง
ใกล้จะหมดเวลาที่มันจะ
เออ ใช่
สร้างสร้างความมั่นคงแล้วสร้างรากฐานที่มันมั่นคงแล้วคือถ้าเกิดช่วงที่ดีเนี่ยเราต้องยิ่งเลยยิ่งเสริมเลยเติมเลยเพราะว่าเวลาที่ช่วงที่แบบอาจจะดีน้อยกว่าเนี่ย
ใช่ไง ถ้า อืม
คุณก็จะได้มีกำลังในการต่อสู้กับปัญหาได้
อืมเพราะฉะนั้นตอนนี้
แก้ปัญหาได้
ถ้าเขาด้อยเรื่องอะไรให้รีบเสริมด้อยเรื่องตัวเองเสริมตัวเองด้อยเรื่องงานเสริมเรื่องงานด้อยเรื่องเงินรออีกนิดนึงเดี๋ยวดีแน่นอน
ตอนนี้ที่สังเกตได้เลยคือด้อยเรื่องตัวเองด้อยเรื่องหัวใจนี่แหละด้อยเรื่องความรู้สึกนี่แหละแล้วอะไรคือความรู้สึกที่สำคัญคือหัวใจของคุณหัวใจสำคัญของคุณคืออยู่ที่ดาวศุกร์อยู่ที่ความสุขอยู่ที่ตัวเองแล้วอะไรมันคือเกี่ยวกับความสุขเกี่ยวกับหัวใจ
อืม อืม ความศรัทธา
ความศรัทธาด้วยเกี่ยวกับหัวใจด้วยโรสควอตเป็นอัญมณีบำบัดประจำจักระหัวใจค่ะคือถ้าเกิดคุณเปิดจักระหัวใจได้ ทุกสิ่งจะโฟลว์
ใช่
มั่งคั่งทุกมิติ ถ้าตรงกลางไม่เปิดจะมั่งคั่งไม่ได้
อืม
เพราะว่าไม่สามารถโฟลว์ได้ ในร่างกายก็เช่นเดียวกัน
อืม
คืออันนี้จะเป็นหัวใจหลักสำคัญในไม่ว่าจะร่างกายหรือจิตใจ ถ้าเกิดจิตใจคุณดี คุณจะนำพาเงินมาเช่นเดียวกัน
ใช่
เงิน ความสุข
อืม
ความรัก สิ่งที่คุณอยากได้ อยากมี
อืม
อยากซื้อ อยากจัดนั่นแหละค่ะ
แล้วตอนนี้ดาวเกตเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะเขาด้วย
อือฮึ
มันทำให้ในเรื่องของความศรัทธาบางสิ่งบางอย่าง มันจะช่วยเสริมพลังคุณได้ อย่างตอนนี้นะมันเหมาะ
ตอนนี้ต่อตรงเลยไง
มันเหมาะมาก มันต่อตรงเลย เพราะฉะนั้นนอกจากหินโรสควอตซ์แล้ว ถ้าคุณศรัทธาอะไรก็ได้
ก็ได
อะไรก็ได้
้
คุณศรัทธาอะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณรู้สึกว่ามีแล้ว หรือเขาเรียกว่าศรัทธาแล้ว หรือว่าบูชาแล้วรู้สึกดี ตอนนี้ให้รีบทำเลยนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเขาจะส่งผลดีไปจนถึงปีหน้ายาวๆเลย เพราะฉะนั้นอย่าเสียโอกาสตอนนี้
เป็นเจ้าหญิงแห่งจักรวาลที่เขาจะมานำสิ่งดีๆให้
ใช่ ใช่
คือพูดง่ายๆว่าใครเราจะดูว่าใครรวยใครไม่รวยใครโน่นไม่นี่เรื่องงงเรื่องเงินดูจากดาวศุกร์เป็นหลักเลยค่ะ
อืม
เพราะเขาจะเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงริต้าใส่
อืม
rose quartz วันนี้อาจารย์พิมพ์ใส่เป็นมาลาไคต์มาลาไคต์คืออะไรคือหินที่มีคุณสมบัติพิเศษเหมือน
ค่ะ
rose quartz ทุกประการเลยช่วยคุณได้ทั้งเรื่องเงินทั้งเรื่องความรักทั้งเรื่องความสุข แต่ว่าเข้มแข็งมากกว่า
อืม นะคะเพราะ
เพราะฉะนั้นถ้าใจไม่ค่อยดีก็อ่ะอยากเข้มแข็งได้
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจก็ติดต่อคุณอ้อยได้โดยตรงมีคำตอบใน
อะไรแบบนี้
แอท ริต้า สตาร์คอนเน็ก แล้วพิมพ์จะบอกเลยนะว่าตอนนี้พยายามทำแต้มเข้าไว้เสริมเข้าไว้แล้วคุณจะดีมากๆเลยดียาวๆด้วย มาการเงินค่ะคุณ
โอเค การเงินเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
คือมั่นใจนะว่าต่อให้มีรายจ่ายเท่าไหร่เยอะแค่ไหนก็แล้วแต่ที่บอกว่ามันจะเป็นปัญหาปัญหาคุณแก้ได้แน่นอน
มีปัญญาจ่าย
แน่มากับสองดาบค่ะแน่นอนค่ะรายจ่ายแล้วคุณมีปัญญาแน่นอนค่ะเพราะว่าคุณมาเป็นอัศวินเหรียญค่ะ
ค่ะ ค่ะ นั่นไง
เงินมานิ่งๆเงินมาเนิบๆเงิน
มีคนถือวิ่งขี่ม้ามาส่งเงินให้เนี่ย
เออ คือชนิดที่ว่าเงินมาแบบมันไม่ได้ร้อนเผาถึงขนาดนั้นคือมันเป็นไปตามสเต็ปเป็นไปตามขั้นตอนเป็นไปด้วยความถูกต้องเลยก็ว่าได้เพราะว่าดาวอังคารอยู่ในเรือนการเงินแล้วเป็นเกษตรจังหวะนี้คือเรียกได้ว่าการเงินคุณเป็นเกษตรคือมันดีมากจังหวะ
อัศวินฉันขี่ม้าไปไหนแล้วเนี่ย
คุณจะขี่ม้าไปไหนคะ
อัศวินถือขี่ม้าไปไหนเนี่ยคุณต้องเปิดรับเขานะเขาจะได้ไม่หลงทา
ใช่เพราะว่าตอนนี้คือการเงินเขาเป็นเกษตรอยู่คุณอ้อยแล้วจังหวะจังหวะนะเราบอกนะเดือนนี้เป็นเดือนศาสตร์ชะที่คุณเองจะรู้สึกว่าการเงินคุณอาจจะต้องจ่ายเยอะหน่อยคุณอาจจะต้องมีนู่นมีนี่มีนั่นมาให้จ่ายเพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะดูค้างค้างหรืออาจจะต้องเคลียร์หรืออาจจะต้องทำอะไรที่มันค่อนข้างที่จะใช้เงินเพราะว่าตอนนี้การเงินของคุณในเดือนนี้ธันวาคมพิมพ์ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ในจังหวะที่ดีเพียงแค่ว่ารายจ่ายมันอาจจะค้างค้างมาจากเดือนก่อนๆคุณตั้งแต่เดือนตุลาเดือนพฤศจิกามันอาจจะต้องเอามาจ่ายในเดือนธันวาแค่นั้นหรือบางคนเนี่ยนะเดือนหน้าเป็นเดือนพันธุเหมือนกับเดือนเนี้ย
ง เอ้า <laughs>
เขาพยายามที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเกี่ยวกับทรัพย์สินเขาคุณอ้อยมันก็เลยเหมือนกับว่าต้องใช้เงินไง
อ่ามาละเงินมาละเงินมาละเงินมาละเห็นไหมหาเจอแล้วไง
อาจจะไปจองเงินมานิ่งๆเลยเห็นไหม คือเรื่องจัง จังหวะเนี่ยการเงินการทองของเขาพิมพ์มองว่ายังไงไม่ติดลบค่ะคุณคือจังหวะมีเงินจ่ายทุกเรื่องทุกราวมีจังหวะค้างค้างมาแค่ไหนเดือนนี้เป็นเดือนที่เขาสามารถแก้ปัญหาเรื่องการเงินได้
เงินหลงทางอาจจะหลงทางไปบ้างแต่ก็กลับมาแล้วไง
แต่ก็กลับมาได้เห็นไหมเราถึงบอกว่าตอนนี้คุณแก้ปัญหาอะไรได้หมดทุกเรื่องแล้วนะอ่าทุกเรื่องเลยนะเพราะฉะนั้นเรื่องคู่เรามาดูซิว่าคุณเป็นยังไง
อ่า เรื่องคู่เป็นอย่างไรความรักเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
เรื่องคู่เขาเป็นแปดไม้เท้าค่ะ
โอเคค่ะ
อื มพุ่งมาเลยสำหรับคนโสดนี่แสดงว่าเดือนนี้มีเฮนะเนี่ยสัชชะด้วย
เสน่ห์แร
อ่าแล้วเขามากับราชินีดาบคุณอ้อย
ง ค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยนะดาวมฤตยูถึงแม้ว่าเล็งรักอยู่เขาอยู่ในเรือนคู่แหละมันก็เลยทำให้พิมพ์ต้องคุยกับคุณก่อนว่าเอ้ยมฤตยูดวงเนี้ยมันอาจจะรู้สึกว่าคนที่มีคู่อยู่มันอาจจะมีอะไรติดขัดกับคู่ครองเราบ้างหรือมันอาจจะมีอะไรรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอาจจะ
ค่ะ
มันมีจุดแบบ
ไม่ได้อย่างใจเลยหงุดหงิดนะอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ อะไรคุณเยอะไปไหมเนี่ย
<laughs> แสดงนะแสดงเหมือนไหมเหมือนไหม
เออ เหมือนมากเหมือนเหมือนเหมือนฉันเข้าไปอยู่อะไรกับคุณเลยอะเมื่อกี้เออฉันจะบอกว่ามันอาจจะมีบ้างนิดหน่อยนิดหน่อยเพราะนั้นปีหน้าเนี่ยสว่างแล้วอ่ะปีหน้าพิมพ์ก็จะไม่ขยี้เรื่องนี้เท่าไหร่แล้วแต่เราจะบอกว่าคนมีคู่อยู่ประคองไปเถอะนะไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรเลยเพราะว่าเนี่ยไพ่ดาบออกมาเนี่ยคืออะไรรู้ไหมคือเขาจะบอกว่าให้คุณประคองอย่าไปมีปากเสียงอย่าไปมีเรื่องอะไรอะไรกับคู่นะเพราะว่าตอนนี้คู่ไม่มีปัญหาตัวคุณนั่นแหละคือตัวคุณต้องไปทำอะไรที่มันถูกต้องถูกที่ถูกเวลาถูกทางก่อนนะ
<laughs> อืม ค่ะค่ะ อย่าไปใส่ใจอะไรที่มันเล็กๆน้อย
เออไปทำไปส่งเสริมเสริมอะไรให้กับตัวเองก่อนไม่ได้เกี่ยวกับคู่เลยสำหรับคนโสดอ่ะแน่นอนอ่ะเดือนนี้เป็นเดือนสัตว์ช้าที่มีคนเข้ามาเยอะมากแล้วบางคนเนี่ยเข้ามาชอบพอคุณหรือเขาเรียกว่าอยากจะทำความรู้จักคุณเองก็รู้สึกว่าฉันยังแบบเหมือนกับตัวเองอยากจะให้ความรู้จักกับตัวเองก่อนอยากจะทำอะไรกับตัวเองก่อนมีเรื่องต้องจัดการหลายอย่างอืม
ๆค่ะ ไม่ว่าง
ใช่เหมือนกับว่าจังหวะเนี่ยนะเขาเอาเลิกชัยคุณอ้อย
ค่ะ
หนึ่งมกราเขาต้องการที่จะปรับเปลี่ยนอะไรกับตัวเองบ้างเขาต้องการที่จะทำด้วยทำนี่ทำนั่นบ้าง
ฉันจะเปลี่ยนทรงผมและฉันจะเปลี่ยนการแต่งกายและฉันจะลดน้ำหนักและโน่นนี่นั่นเขาจะมีตั้งเป้าหมาย
อืม อืม ก็จะแบบว่ากินสุดท้าย <laughs> กินวันสุดท้ายอะไรแบบนี้แล้วก็จะลดน้ำหนักอะไรคือเขาจะทำอะไรใหม่เพื่อตัวเองแล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักก็ดูเหมือนว่าคนโสดเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าถ้าจะเริ่มจริงๆขอเป็นปีหน้าดีกว่า
คือรักตัวเองมากขึ้น
อืมนะคะมาดูบทสรุปกันเลยค่ะ
นะคะ บทสรุปเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
บทสรุปถึงบอกไงว่าปีหน้าแล้วเลขหนึ่งมาเลยหนึ่งดาบค่ะ
อืม ค่ะ
เห็นไหมเขาตั้งหลักจริงๆดิฉันนะเขาไปอยู่ในใจน้องตาช่างอืมแล้วเขามากับเด็กถือเหรียญค่ะอืม
อ่าฮะ ค่ะ
ฉันนะเขาไปนั่งอยู่ในใจเขาตั้งแต่วันนี้คุณอ้อยอืมเขารู้อยู่เพราะปีหน้าเราจะต้องเปิดตัวแล้วนะคะว่าเราคบกันนี่
เขารู้ตัวปะ <laughs>
แน่นอนค่ะปีหน้าคุณเป็นอีกหนึ่งคนดวงดีแน่นอนแต่วันนี้พิมพ์อยากให้คุณหลุดพ้นจากสิ่งที่คุณทุกข์สิ่งที่คุณคิดว่ามันล้มเหลวสิ่งที่คุณคิดว่ามันผิดพลาดจงลืมภาพเทาๆดำๆนั้นซะวันนี้เรากำลังจะก้าวสู่ทุ่งลาเวนเดอร์แล้วอ่ารถกำลังจะไปส่งเราที่ทุ่งลาเวนเดอร์แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ความสดใสรอเราอยู่ค่ะ
บางทีพายุไม่ได้มาเพื่อทำร้ายหรือว่าทำลายอย่างเดียวบางทีเขามาแผ้วถางทางสว่างให้คุณค่ะ
ค่ะ
เราสองคนเป็นกำลังใจให้คุณเหมือนเดิมนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ